แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ เอ็น ยู นะครับ สกุลเงิน เอ็น ยู นั้นเมื่อวันศุกร์ตลาด เป็น volume ฝั่งเออเป็น sideway นะครับ ดังนั้นเรายังให้ความสำคัญกับโซนแนว รับอยู่นะครับ เพราะนั้นเรายังมองว่ามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้นะครับ เราจึงให้ความสำคัญกับโซนที่โซนแนวรับนะครับ ที่ ห้าสิบ กับ หกสิบจุดแปด ของ Fib และโซนที่สองนี่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก และ แปดสิบแปดจุดสี่ ของ Fib อยู่ ครับเทคนิคการเทรดก็คือนะครับรอสัญญาณเนี่ยมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ หนึ่ง หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ สอง ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่า ราคาน่ะเริ่มจะลงมาทดสอบโซนแนวรับที่ สอง เราจะรอสัญญาณ พี เอ buy นะครับ ถ้ามีสัญญาณ พี เอ buy เราจะ buy กลับขึ้นไป แล้วไปเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดหกสองสองสองหนึ่ง นะครับ ส่วน stop loss นั้นก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งหกหนึ่งห้า ครับนี่เป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงิน ยู วันนี้รอจังหวะ buy ที่โซนแนว รับนะครับ